สวัสดีค่ะ สินค้าส่งออกของพวกเรานะคะ จะเป็นผลไม้กรอบๆค่ะ ส่วนผลไม้นะคะจะมีทุเรียน มะม่วงขนุนเผือกมันฟักทองแล้วก็กล้วยนะคะ คนงานแล้วก็จะมีรถค่ะ จะมีคนงานมีรถบรรทุกสินค้าค่ะ ขั้นตอนต่อไปจะเป็นส่วนคัดกรองผลไม้ค่ะ จะใช้คนในการคัดกรองผลไม้ที่สามารถนำมาใช้ในการแปรรูปได้นะคะ แล้วก็ใช้เครื่องมือในการตรวจสอบคุณภาพของผลไม้ค่ะ ต่อไปโรงงานผลิตแปรรูปนะคะ จะใช้เครื่องมือกลในการแปรรูปผลไม้ แล้วก็จะนำผลไม้ที่ผ่านการแปรรูป ใส่ลงในบรรจุภัณฑ์เพื่อนำส่งจำหน่ายค่ะ
ค่ะและขั้นตอนต่อไปก็จะส่ง ไปห้างสรรพสินค้าหรือร้านสะดวกซื้อนะคะ เช่นบิ๊กซีโลตัสเซ็นทรัลแล้วก็เซเว่นค่ะ และต่อไปก็ตรวจสอบคุณภาพสินค้านะคะ คือการขนส่งที่อยู่นอกราชอาณาจักรการขนส่งอาจมีการเปลี่ยนแปลงพาหนะ การเก็บรักษาสินค้า การขนส่งสินค้าระหว่างประเทศต้องมีการทำข้อตกลงผู้รับผิดชอบในการขนส่งเรียกว่าผู้ขนส่งต่างแดนค่ะ และขั้นตอนสุดท้ายนะคะก็ส่งออกนอกประเทศค่ะ โดยการใช้เรือเป็นการขน พาหนะของเราค่ะ กลุ่มพวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ